นี่โอ้ สวัสดีค่ะ อยู่ผู้เดียว โอ้ พี่สีดองเนาะ อันนี้สิมาบอกเด้อที่ว่าฝันเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเด็กเขาเจ้าบ่อั้นแม่ 7997 เด้อ ลองซื้อเบิ่งเด้อฝัน อันนี้คุณแม่หนิงเด้อ แม่หนิงเด้อ แม่หนิง แต่ว่า 331 นี้คือหนิงซื้อประจำเด้อจ้าเด้อ 397 นี่หนิงฝันหนิงไป นครพนมค่ะ นครพนมเด้อหนิงไปหนิงฝันนะ397เพิ่นมาให้เด้อเป็นพระอาจารย์เพิ่นมาให้แล้วก็ อันนี้หนิงกลับซื่อๆเด้อ8778เอ้ย879 876เด้อนี่ สามีพ่อของน้องต้นเขา กลับให้มักบ่มักก็ซื้อเอาเด้อค่ะเด้อ เนี่ย แต่ว่าเพิ่นมาอ่านว่านี่ว่า7กับ9มาอีดีคำบุญ แต่ว่าก็ซื้อเอา331นี่เลขวันเกิดลูกสาวเจ้าของหรอวะ ลองซื้อเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถูกผิดบ่ว่ากันเด้ออย่าสิมาคอมเมนต์นะ บ่ดราม่ากับหนิงเด้อว่าแต่ว่า มันออกตลอดนะแต่ก่อนนะ เข้าตลอดงวดว่าหันเพิ่นออกให้21มันออก11นี่เขาว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกอันเนี้ยลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ได้บอกไผเด้อนี่ญาติพี่น้องยังบ่ได้บอกเลยย่าแล้วก็ผัวแล้วก็อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนี่397นะคะ แล้วเด้อสิบอกเด้อว่า ฝันเนี่ยเก็บเห็ดปวกนี่นิ่งเคยถือ131เด้อครบรอบวันเกิดลูกสาวเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแล้วแต่แฟนคลับสิอันนี้เด้อช่วย กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ โทรศัพท์อะ iPhone 7อันนี้มันเพิ่นถ่ายแนวหน่อยเดียวบ่มีเงินเนาะ ก็ได้เฮ็ดสั้นๆสั้นๆเอาเด้อ พี่น้องสำบายดีทุกคน